คือมันจะมีเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งครับทุกคนคือมันเป็นเทรนด์ใน TikTok เนาะที่พวกฝรั่งเขาจะชอบไปถ่ายคลิปกัน แล้วก็สถานที่ที่พวกเขาไปถ่ายเนี่ยมันคือสถานที่ร้างสักที่หนึ่งเว้ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครใช้ที่นั่นแล้ว หรือว่าเป็นพื้นที่ร้างไปแล้วนะแล้วมันต้องเป็นพื้นที่ปิด และแถมมันยังต้องมีน้ำขังอยู่ในนั้นครับอาจจะเป็นแอ่งน้ำหรือว่าน้ำที่มันขังนะแบบเป็นสระเลยนะอย่างในคลิปนี้ครับที่เจ้าตัวเนี่ยเจอสระน้ำไปแถวสวนสนุกเว้ยสระน้ำในคลิปนี้ครับถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือเหมือนพวกสระน้ำที่แบบมันมีแหนอยู่ลอยเต็มหมดเลยแต่พอเจ้าตัวโยนของลงไปครับเจ้าตัวบอกว่าสระแบบนี้แหละมันเรียกว่า Still Water ครับ และอย่างในคลิปต่อมานะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่ามันน่ากลัวมากเว้ยมันเป็นคลิปที่อีกคนนึงเนี่ยถ่ายไอ้เจ้า Still Water เนี่ยเหมือนกันครับและภายในสระน้ำมันเนี่ยมันก็เหมือนมีหนอนหรือมีอะไรบางอย่างเล็กๆอยู่ครับว่ายเลื้อยอยู่ภายในน้ำเต็มหมดเลยครับคือจากสภาพมันเนี่ยคือมันน่าขนลุกมากเว้ยแต่มันยังไม่เท่าคลิปนี้ครับในคลิปต่อมาครับถ้าเกิดว่าใครทานข้าวก็ขออภัยนะครับคือสระน้ำในคลิปนี้ครับคือมันเป็นสระน้ำที่มันร้างไปแล้วเว้ยและถ้าเกิดว่าลองดูลักษณะของสระเนี่ยคือมันเหมือนอึเลยแล้วคือพอเราดูคลิปนี้ปั๊บคือกลิ่นมันทะลุผ่านจอมาหาเราแน่นอนเว้ยพอมาถึงตรงนี้ครับทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วไอ้เจ้า Still Water เนี่ยมันคืออะไรทำไมฝรั่งเขาถึงตั้งชื่อน้ำแบบนี้ว่า Still Water ครับแล้วมันอันตรายยังไงคนถึงมักจะติดหัวกะโหลกไว้ทุกครั้งเวลาพูดถึง Still Water ครับวันนี้ผมรวบรวมข้อมูลไว้ทุกคนฟังนะครับกับใดๆในโลกล้วนลึกลับ คือ Still Water ครับทุกคนมันแปลได้2ความหมายเว้ยคือความหมายแรกมันก็เหมือนน้ำทั่วไปให้เรากินนั่นแหละแต่ว่าความหมายที่2นะครับซึ่งมันแปลว่าน้ำนิ่งครับและไอการที่น้ำมันอยู่นิ่งๆเนี้ยทำไมมันถึงอันตรายได้ใช่ไหมคือน้ำนิ่งหรือว่า Still Water นะครับทุกคนมันเกิดจากการที่แหล่งน้ำแหล่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีการไหลเวียนของน้ำในนั้นเว้ยพอมันไม่มีการไหลเวียนของน้ำนะครับมันทำให้หลังจากนั้นนะครับน้ำตรงบริเวณเนี่ยมันจะอยู่ในสภาวะที่มันนิ่งครับและกลายเป็นที่สะสมของสิ่งสกปรกครับหรือไม่ก็พวกเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับและเป็นที่มาว่าทำไมหลายๆคลิปถึงถ่าย Still Water ครับไม่ก็บ่อน้ำเก่าๆหรือว่าสถานที่ที่มีน้ำขังครับก็เพราะว่าพื้นที่พวกนี้ครับมันครบองค์ประกอบของการเกิด Still Water ครับที่มันโคตรอันตรายเว้ยแต่เห็นน้ำมันนิ่งๆแบบนี้ในคลิปครับและเห็นสีของมันที่ดูน่ากลัวเนี่ยจะบอกว่าความอันตรายของรูปร่างของมันเนี่ยหรือว่าภาพลักษณ์ของมันที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่และมันน่ากลัวกว่าภาพที่เราเห็นนี่ครับอันตรายอย่างแรกครับทุกคนคือเรื่องของอีพวกเชื้อแบคทีเรียพวกเนี้ยคือพอน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งมันไม่เกิดการถ่ายเทใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดการสะสมของสิ่งพวกนี้ได้เว้ยอย่างเช่นเชื้อโรคหนึ่งที่ชัดเจนครับก็คือเชื้ออะมีบาครับเพราะว่าอะมีบาเนี่ยพอมันเข้าไปในร่างกายของคนเราเนี่ยแล้วพอมันไปถึงสมองเรานะมันจะทำการแบ่งตัวมากขึ้นครับและหลังจากนั้นเนี่ยเยื่อหุ้มสมองเราเนี่ยเกิดการอักเสบครับและถูกทำลายลงในที่สุดครับอาการแรกของคนติดเชื้อเลยคือจะมีอาการคัดจมูกครับเจ็บคอ หรือสูญเสียการได้กลิ่นครับต่อมาคือจะมีอาการปวดหัวมากครับมีไข้คลื่นไส้อาเจียนคอแข็งหลังแข็งและในวันที่4หรือวันที่5ครับผู้ป่วยจะเริ่มไม่รู้สึกตัวครับและเสียชีวิตภายใน 1-2 วันต่อมาครับเท่ากับว่าภายในระยะเวลา1อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อจากอะมีบาครับเราสามารถเสียชีวิตได้ทันทีครับอาการที่ว่ามานี่ครับแค่เชื้ออะมีบา ตัวเดียวนะก็ทำให้เห็นแล้วว่าไอ้ Still Water เนี้ยมันน่ากลัวมากขนาดไหนเว้ยจริงๆแล้วคือผมยังไม่ได้พูดถึงเชื้อโรคอีกหลายชนิดนะอย่างเช่นโรคอีโคไลครับที่ทำให้เกิดโรคทางเดินอาหารครับหรือโรคไข้เลือดออกโรคมาลาเรียและโรคไวรัสซิก้าครับไอ้3โรคหลังที่ผมว่ามันเนี่ยมันคือโรคที่มาจากยุงเว้ยเพราะว่าน้ำนิ่งๆแบบนี้เนี่ยเป็นที่ยุงแม่งโคตรจะชอบเลยคือวางไข่และเจริญพันธุ์ได้โคตรจะดีมากครับแล้วลองคิดดูนะว่านอกจากเราจะเสี่ยงกับยุงเนี่ยยังเสี่ยงกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสอีกครับแต่มันยังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะบางทีมันอาจจะพบสารพิษก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นพวกสารเคมีต่างจากสภาวะแวดล้อมครับซึ่งสารพิษที่ว่านี้อาจจะรวมถึงเช่นพวกโลหะหนักอย่างตะกั่วปรอทไม่ก็สารเคมีที่มาจากยาฆ่าแมลงก็ได้ครับส่วนมลพิษในน้ำนิ่งแบบนี้เนี่ยเพราะปกติน้ำนิ่งบางที่นะครับมันจะมีสาหร่ายสีเขียวที่มันโตได้ใช่ไหมแล้วบางทีการเติบโตของพืชอะไรแบบนี้ครับมันทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันน้อยลงเว้ยและทำให้น้ำมันสกปรกมากขึ้นครับการขึ้นของสาหร่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำที่โดนแดดครับน้ำที่อยู่ในที่ร่มหรือว่าไม่โดนแดดนะครับส่วนใหญ่สาหร่ายจะไม่ค่อยขึ้นครับทีนี้ครับทุกคนแน่นอนว่าฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะก็คงจะเห็นภาพแล้วว่าคือมันอันตรายมากขนาดไหนใช่ไหมแต่เอาจริงอ่ะต่อให้หลายคนไม่ได้ฟังรายละเอียดมาถึงตรงนี้ครับก็คงไม่กล้าเอาตัวเองเข้าไปลองเสี่ยงคือแค่เห็นสภาพน้ำกูก็ไม่อยากโดดลงไปแล้วเข้าใจปะมันจะชื่ออะไรก็ไม่รู้ still water อะไรก็แล้วแต่คือเห็นสภาพน้ำคือกูขอไม่ยุ่งดีกว่าขอไม่โดดดีกว่าโดดไปก็มีแต่สิ่งสกปรกใช่ไหมแต่สุดท้ายครับทุกคนรู้ไหมครับคนเราน่ะมันก็เป็นคนอยู่ดีเว้ยมันจะต้องมีใครสักคนที่ไม่รู้เรื่องนี้ถึงแม้จะรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยความกล้าของคนบางคนก็อาจจะอยากจะลองเสี่ยงกับเจ้า Sea Water อยู่นี้ก็ได้ครับเพราะว่าคนใน TikTok ครับเขาทำ challenge ครับนอกจากจะมีคนทำคลิปเกี่ยวกับ Sea Water เนี่ยยังมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ beyond การถ่ายคลิป Sea Water ขึ้นไปอีกครับก็คือผู้ชายคนหนึ่งครับที่ลองว่ายน้ำใน Sea Water ด้วยเหมือนกับว่าเขาลงไปสำรวจที่อุโมงค์แห่งหนึ่งครับที่ตอนนี้คือน้ำมันขังเต็มไปหมดเลยครับส่วนเจ้าของคลิปนี้ก็เลยลงไปครับแล้วก็สำรวจบริเวณนั้นดูครับสุดท้ายมันก็ยังดีที่ผู้ชายคนนี้แค่ลงไปว่ายน้ำที่อยู่ระดับอกเฉยๆครับไม่ได้ดำน้ำลงไปเพราะถ้าดำลงไปยังไงหน้าเราก็จุ่มลงไปในน้ำเนี่ยมันก็อาจจะเข้าจมูกเข้าปากได้ถูกไหมครับซึ่งมันจะมีใครกล้าดำน้ำลงไปในน้ำขังแบบนี้วะสรุปคือมีครับคลิปต่อไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยหลอนมากกว่านี้เว้ยและนี่คือคลิปของผู้ชายคนหนึ่งครับที่คาดว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะเจ้าของคลิปเขาตั้งคำถามว่าไอ้น้ำในสวนสัตว์สวนสนุกแห่งนี้เนี่ยมันสกปรกจริงไหมเจ้าตัวก็เลยลองลงไปในสระดูครับแล้วเขาก็ไม่ได้แค่ลงไปในสระอย่างเดียวครับเพราะว่าเขาดันเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำเลยครับคือดำจนมิดหัวแล้วลองนึกที่เราพูดไปเมื่อกี้ดูนะคิดว่าผู้ชายคนนี้จะรอดไหมครับคือเขาอาจจะรอดแต่คือมันมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อมากๆเว้ยการดำลงไปในน้ำสกปรกนะครับแม้ว่าคุณจะกลั้นหายใจเอาไว้อาจจะยังมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคได้สูงมากเช่นกันครับสมมุตินะครับบนใบหน้าของเราเนี่ยมีรอยขีดข่วนหรือรอยแผลนิดเดียวครับหรือรอยถลอกบนผิวหนังเนี่ยเชื้อโรคบางชนิดครับมันจะแทรกตัวเข้าผ่านบาดแผลนะครับและถึงแม้จะไม่มีบาดแผลเนี่ยเชื้อโรคบางชนิดเนี่ยอาจจะทะลุผ่านผิวหนังไปในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้ครับและหากน้ำสกปรกครับสัมผัสกับดวงตาของเราเนี่ยถึงคุณจะหลับตาปี แล้วลงไปในน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่ของเหลวเนี่ยมันจะแทรกซึมผ่านเข้าไปในขนตาของเราได้เว้ยและมันจะมีเชื้อโรคที่เรียกว่า Acanthamoeba ครับที่อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อที่กระจกตาของเราครับอาจจะเข้าสู่ร่างกายผ่านเยื่อบุตาครับและการติดเชื้อจากรูหูครับน้ำสกปรกอาจจะเข้าไปในรูหูของเราทำให้เกิดการติดเชื้อครับอย่างเช่นโรคหูชั้นนอกอักเสบหรือว่า swimmer ear ครับโดยเฉพาะหากคุณมีแผลหรือว่าการอักเสบในรูหูคุณครับสรุปคือชายคนเมื่อกี้มีความเสี่ยงมากที่จะต้องดำน้ำลงไปครับและถามว่านี่คือหนักที่สุดไหมมีหนักกว่านี้อีกไหมมีครับลองไปดูคลิปสุดท้ายนี่ดูครับอย่างในคลิปนี้ผมว่าหนักสุดเลยเพราะอย่างคลิปที่2ที่ดูเมื่อกี้มันคือการค่อยๆดำน้ำลงไปใช่ไหมครับคือมันก็อันตรายเหมือนกันแหละแต่มันยังดูแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยเอาหน้าจุ่มลงไปไงแต่คือคลิปนี้ครับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาโดดลงไปในสระเลยเว้ยถ้าดูจากน้ำในสระมันดำจนไม่รู้จะดำยังไงแล้วอะแล้วพอกระโดดลงไปแบบนี้ครับมันชัดเจนเลยว่าน้ำต้องเข้าร่างกายของเขาอย่างแน่นอนครับก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าชะตากรรมของหนุ่มคนนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไปครับสุดท้ายคือผมเชื่อว่าคนไทยของเราเนี่ยคือก็ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้หรอกเนาะหรือว่ามีวะเอาเป็นว่าถ้าเจอแอ่งน้ำแบบนี้ครับให้อยู่ห่างๆเอาไว้ดีกว่าครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ก้าวลงไปไม่ได้โดดลงไปในน้ำนี้แต่คือยุงเยอะแน่นอนครับ